ข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพารา บริษัทก่อทุนพิโกประจวบจำกัด ในเครือบริษัทสมาร์ทมันนี่ไทย ให้บริการสินเชื่อต้นไม้ ห้าสิบแปด ชนิด ใช้ต้นไม้เป็นหลักประกันทางธุรกิจ ที่ดินที่จะนำสวนยางพารามาเป็นหลักประกันมี สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง โฉนดที่ดิน สอง ที่ดินนสสาม หรือนสสามก สาม ที่ดินที่ทางราชการอนุญาตให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้ เช่น ที่ดินสปภ ที่ดินของนิคมสหกรณ์ หรือที่ดินนิคมสร้างตนเอง เป็นต้น การให้สินเชื่อต้นยางพารานี้ ให้บริการเฉพาะพื้นที่จังหวัดชุมพร และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพียงสองจังหวัดเท่านั้น กู้ได้วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท กู้ง่าย ผ่อนสบาย อนุมัติไว รับเงินไปใช้ได้ทันทีภายใน สาม วัน สะดวกสบายกับบริการชำระเงินผ่านระบบธนาคาร อยู่ที่ไหนก็สามารถชำระเงินได้ สนใจรายละเอียดโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สาม สาม หก ศูนย์ เก้า เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สาม สาม หก คุยกับดอกเตอร์ประดิษฐ์ยมนันท์โดยตรงได้เลย ใส่ใจคุณ อุ่นใจได้ มาสมาร์ทมันนี่ไทยสิคะ